สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำรถเข็นไฟฟ้า รุ่นล้อหลังเล็ก CM-112EBL กันนะคะ รุ่นนี้สามารถทำงานได้ สอง ระบบค่ะ คือระบบแมนนวลผู้ช่วยเข็น หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หรือระบบไฟฟ้า โดยการเปลี่ยนระบบจะอยู่ที่ด้านหลังค่ะ เมื่อเปลี่ยนระบบแล้วจะไม่สามารถเข็นหรือบังคับโดยผู้ช่วยเข็นได้ จะต้องใช้จอยสติ๊กดันบังคับทิศทางเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบขึ้นทางชันกันนะคะ ว่ารุ่นนี้เวลาขึ้นทางชันจะมีความสามารถพิเศษคือความปลอดภัยที่เป็นระบบ Electromagnetic Brake นะคะ รถจะหยุดทันทีเมื่อปล่อยมือนะคะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูกันนะคะว่าเวลาขึ้นทางชันด้วยระบบแมนนวลจะเป็นยังไง หากมีผู้ช่วยเข็นด้านหลัง เข็นแบบนี้ รถจะสามารถไหลลงมาได้ แต่หากเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้า รถจะล็อกทันทีค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของรุ่นนี้กันนะคะ รุ่นนี้วัสดุโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมค่ะ ไม่เป็นสนิมนะคะ เมื่อใช้งานไปนานๆ ฟังก์ชันที่มาพร้อมกับตัวรถเข็น สามารถเปิดที่วางแขนได้ทั้งสองข้าง สะดวกสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการเคลื่อนย้ายตัวจากรถเข็นไปยังเตียงนอน หรือจะใช้รถเข็นคันนี้สอดเข้าใต้โต๊ะเพื่อรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ รถเข็นรุ่นนี้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเป็นยางตันทุกล้อนะคะ ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ยาวนานเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องการรั่วซึม ไม่ต้องเติมลมค่ะ ส่วนล้อด้านหลังเล็กๆทั้งสองล้อจะช่วยสำหรับผู้ใช้งานเมื่อขึ้นทางชัน และช่วยพยุงไม่ให้ผู้ใช้งานหงายหลังค่ะ และด้านหลังจะมีแบตเตอรี่ที่สามารถยกออกได้ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการพับเก็บนะคะ รุ่นนี้ให้พับเก็บโดยการถอดแบตเตอรี่ออก และพับที่วางเท้าขึ้น และดึงเบาะขึ้น ให้ตัวรถชิดติดกัน ด้านหลังจะมีคลิปบีบ บีบแล้วดันพนักพิงลง ส่วนที่วางขาทั้งสองข้างนี้สามารถหมุนเก็บได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะพับเก็บใส่ท้ายรถออกไปใช้งานนอกบ้านได้ค่ะ